พี่เป็นใครกันครับเนี่ยมาทำไมในร้านผมอะฮะ
เจ้ามีตาหามีแววไหมท่านผู้นี้ คือ ท่านเปา
ท่านเปา
ใช่
เจอก็ดีแล้วจะต่อว่าซะหน่อย
ว่าเรื่องอะไรหรือ
เมื่อวานซื้อไปกล่องซักผ้าไม่ขาวเลย
จะบ้าหรือเปล่า กูเปาควรไม่ให้ผงซักฟอก
นี่
ทำไมไม่ใช้
นี่เปาไหนเนี่ย
เป่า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 
ท่านเดินทางมาจากศาลอะไรนะ
ข้าเดินทางมาจากศาลพระภูมิ
เฮ้ยศาลใครอะไรใครอะไร
อ๋อใครค่ะ
ใครครับสิ ใครฟง
โอ้แป๊บนึง
นี่มึงเป็นตลกกันหรือเปล่าเนี่ย
นี่เขาด่าพ่อกูมึงอยู่เฉย เขาด่าพ่อกูมึงอยู่เฉย
นี่ท่านเปาแล้วท่านเป็นใคร
เอ้านี่
นี่ใคร
กงซุน
กงซุนเชอะ
กงซุลกากร
อันนั้นมันกงสุน
หยอกแล้วหยอก
โอ้นี่กงสุน
ปันนวล
เดี๋ยวนี่ท่านเปานี่กงซุน
กงซุนเชิด
เฮ้ยแล้วท่านชุดแดงท่านนั้นเป็นใครไม่ทราบ
<laughs> นี่คือคู่ชีวิตของข้า นี่แหละ แมวเก้าชีวิตดอนสารเบียบ
9 ล้านความระกำความชอกช้ำที่บ้าเหรอ
โอ้โห
ไม่ใช่
แมวหลวงจัน อะไร
จันจุ้ง
จันเจ๋ จันเจ้าอะไร
จันเจ้าจุกจุก
จันเจ้ากงซุนเชอจันเจ้า
โอ้โหนี่วันนี้มาครบเลยเหรอแล้วท่านมาทำอะไรกันที่นี่อ่ะ
<laughs> วันนี้ข้ามาว่าความ
สดๆกันตรงนี้เลยเหรอ
สดสดตรง
ไรแล้วสิ่งที่พึ่งถึงได้มาถึงท่าน เลื่อมใส
ขอบคุณ คนอย่างข้าท่านเปาผู้ผดุงความยุติธรรม
คงเป็นที่พึ่งสุดท้ายของเขา
เลื่อมใส
ของกู
วันนี้ฉันจะขอยึดสถานที่แห่งนี้
ตัดสินความ
ว่าความกันที่นี่อ่ะจันเจ้า
ครับท่าน
กงซุนเชอร์ ถ้าพร้อมแล้วก็ เปิดศาล
อีซูซู
เลื่อมใส
เลื่อมใส